ที่บางพรมนะองค์นี้ไปเช่ามาตู วันนั้นเนี่ย ชะล่าใจไปหน่อยองค์นี้ชะล่าใจนะครับ <coughs> คือมัวแต่ดูแท้เก๊นะครับ เสือกลืมดูซ่อมนะครับ มีซ่อมข้างล่างหน่อย อ่ะองค์นี้พิมพ์อะไร ใครทายถูกบอกถูกว่าองค์นี้พิมพ์อะไร <coughs> องค์นี้โอ้โหคนนี้เก่งเว้ย เฮ้ยทำไมคนนี้เอ้ยคนนี้เคยตอบหลายครั้งมากเลยคุณวัฒนศักดิ์พีเคนเคนนี่เนี่ย เฮ้ยคนนี้เหมือนเคยตอบหลายครั้งมากเลยนะ คุณกดแชร์ปักหมุดติดดาวติดเพชรอ่ะผมแจกคุณครับเสื้อหนึ่งตัวกด เอส ไอ เจ แล้วก็แปดห้าตัวนะครับวัฒนศักดิ์พีคันนี่นะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับ โอ้โหคนนี้มีความรู้มากๆจริงๆเว้ย มีหูด้วยองค์นี้มีหูสังคติมีหูนะครับ องค์นี้เขาผ่านการใช้จัดจ้านมาเลยนะครับแล้วก็มีซ่อมมุมล่างนิดหน่อย นะครับ มัวแต่ดูแท้เก๊นะครับเสือกลืมดูซ่อมนะครับ <laughs> นี่เยี่ยมเก่าโบราณ วัดระฆังอีกแล้วนะครับนี่ก็วัดระฆังอีกองค์หนึ่งผมแต่องค์นี้เละเลย โอ้โห เช่ามานี่จริงๆนะ คนส่วนใหญ่เวลาขายผมนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ผมเช่ามาแล้วผมก็มาเรียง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 นะครับไอ้คนคนที่ปล่อยผมก็คิดว่าแล้วว่าโอ้โหบอทับจานแม่งซื้อไปขายได้ทุกองค์ เปล่าหรอกบางทีกูเช่าไป <laughs> นะครับแค่เจอหน้าก็อยากจะเสียตังค์แค่นั้นเองนะครับก็เช่ามาแล้วก็มาใส่กล่อง นะครับเก็บเอาไว้นี่มีองค์เนี้ย องค์นี้ไปถึงบ้านเขานะ โอ้โห คือจริงๆก็ไม่อยากเช่าเขานะ แต่คิดว่าเพื่อนๆเนี้ยเขาส่งรูปองค์นี้มานะผมแบบเฮ้ย คนที่แม่งมีพระแบบเนี้ย อันนี้สันนิษฐานเลยนะหลักการของผมเลยนะ คนส่งพระมาแบบนี้นะปุ๊บ โอ้โหให้ส่งรูปมาแบบนี้ผมเห็นรูปนะ ผมเห็นกรอบทองที่เขาเลี่ยมเพื่อนๆดูนะดูกรอบที่เขาเลี่ยมนี่ การเลี่ยมแบบนี้ ต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีอ่ะการเลี่ยมทองแบบนี้สันนิษฐานได้ว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วไม่มีรอยแงะ รอยงัดเลยไง ไม่มีรอยแงะรอยงัดโหส่งมาแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผมถามพี่เลยพี่ครับพี่มีพระอีกเยอะเลยไหม เขาบอกคุณบอยมีเยอะมากเลย มีเต็มเลย โอเคพี่พรุ่งนี้เจอกัน ผมกลับไปขับรถไปถึงบ้านเขานะผมคิดว่ายังไงองค์เนี้ย เขามีพระแบบเนี้ยต้องมีพระอย่างอื่นอีกเยอะมากต้องเป็นพระดีเยอะมากนะครับ ตอนแรกก็ไปถึงพอพอถึงเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็หยิบองค์นี้มาให้ผมดูองค์เดียว พอผมเห็นองค์เสร็จปุ๊บผมถามพี่องค์นี้เอาเท่าไหร่ เอ่อเขาตีผมเท่าไหร่วะสองแสนห้ามั้ง ผมบอกโหแม่ง กู พี่เออคุณบอยเดี๋ยวถ้าเกิดคุณบอยเช่าองค์นี้เสร็จเดี๋ยวจะให้ดูพระอย่างอื่น บอกกูสองแสนห้า เพื่อนๆดูนะต่อเป็นจิ๊กซอว์เลย เพื่อนๆดูนะ ต่อบอกผมสองแสนห้าดูนี่ละเอียดแตกทางนี้นะหนึ่งนับชิ้นนะเพิ่งมานับชิ้นนะกี่ชิ้นมาเนี่ย หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น สี่ชิ้นโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้นอ่ะห้าชิ้นนะครับเออน่าจะห้าชิ้นแล้ววะ ด้านหลังเออด้านหลังเห็นด้านหลังเห็นกี่ชิ้นเนี่ยดูกัน ด้านหลังเห็นเห็นสามนะด้านหน้าอ๋อยังมีแตกสี่ชิ้นห้าชิ้นเหมือนกันนะครับ นะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวให้ดู นะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งชิ้นฝั่งนี้ชิ้นใหญ่หน่อยสองชิ้นนะฝั่งนี้ชิ้นที่สามนะครับตรงนี้ฝั่งชิ้นที่สี่ตรงนี้ฝั่งชิ้นนี้ชิ้นที่ห้า ว้ากูเห็นห้าชิ้นแล้วกูเครียดเหมือนกันเว้ย เขาตีผมสองแสนห้าเขาบอกพี่บอยคุณบอยเดี๋ยวถ้าเกิดคุณบอยซื้อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกภรรยาให้ว่าจะให้ดูพระอย่างอื่น เอาเหรอ กูจะซื้อเท่าไหร่ดีวะเนี่ย แม่งเลี่ยมทองโบราณขนาดนี้แต่เห็นพระแบบนี้บอกได้เลยว่าคนนี้ต้องมีพระดี เยอะมากๆเพราะลักษณะการเลี่ยมแบบนี้มันโบราณอ่ะคนที่มีของแบบนี้ได้ต้องมีของดีแน่ๆแน่ๆหลักหลักการของผมนะตามอ่านหน้าเสือแบบนี้เหมือนคนที่เนี่ย เลี่ยมพระแบบนี้ โบราณอย่างเงี้ยเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมนาคแบบเนี้ยตลับนาคแบบนี้ตลับทองแบบนี้โอ้โหคนแบบนี้ต้องมีพระแต่คนนี้มีพระจริงนะคนนี้มีหลายองค์แต่เขาขายแค่องค์เดียว คนนี้เห็นปุ๊บอย่างนี้เขาบอกว่าคุณบอยถ้าซื้อองค์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูองค์อื่นเอาแล้วแม่ง องค์นี้แม่งขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย แต่ถ้าตามฟอร์มอย่างนี้ก็ไม่เกินแสนนะวะเจ็ดแปดหมื่นนะ ให้ไปแสนห้าเลยนะครับให้คำแรกไปแสนห้าเลย คือให้กะว่าเขาไม่ให้ไง ให้ราคาแสนห้าแบบว่าเขาจะไม่ขายให้บอกว่าถ้ามึงให้ให้แสนห้ายังไงก็ไม่ขายอยู่แล้วล่ะ นะครับเขาบอกโอเคไหนๆคุณบอยมาละให้เลย <laughs> กู เช่ามาแสนห้าเลยกูองค์นี้นะครับเป็นบางพรมนะครับบางพรมพิมพ์ใหญ่นะครับแต่เห็นแค่ นะครับ คือผมเช่ามาเสร็จปุ๊บนะ ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งนะเพื่อนสนิทกันนะ เฮ้ย ดูดิอย่างนี้ขายได้เท่าไหร่วะ โอ้โหถ้ามีครึ่งชิ้นก็น่าจะประมาณแสนหนึ่งนะหมายถึงว่ามีเฉพาะข้างบนนะแต่โดยที่ไม่หักแบบนี้ก็ประมาณหกหมื่นนะโอ้โหกูซื้อมาแสนห้าเลย พอผมเช่าแสนห้าเสร็จปุ๊บผมถามพี่มีพระอย่างอื่นไหมมี ใช่ไหมเขาหยิบมาทั้งบ้านแม่งพระใหม่หมดเลย ผมแม่งแบบ ผิดคาดเว้ย อ่านหน้าเสือผิดนะครับ ต้องบอกตรงๆเลยว่า เห็นหน้าเสือแบบเนี้ยโอ้ยังไงต้องมีพระดีอ่ะต้องมีพระแบบทีเด็ดเลยอ่ะต้องมีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะตามสัญชาตญาณครับเช่าไปแสนโทษนะเช่าแสนห้าขอแสนขอซื้อแสนห้าเขาบอกขออีกสองหมื่น บ้านเขาทำขนมเปี๊ยะอ๋อโอเคโอเคเป็นแสนเจ็ดชื่อเช่ามาแสนเจ็ดนะครับ เช่ามาแสนเจ็ดหมื่นนะครับแล้วก็หวังดูอย่างอื่นว่าเฮ้ยอย่างอื่นน่าจะแบบพอถัวองค์นี้ลงมาได้วะนะครับปรากฏว่าพอเช่าแสนเจ็ดเสร็จปุ๊บหยิบที่เหลือมานะครับพระใหม่หมดเลยโอ้โหกูบรรลัยเกิดแล้วมึงเช่ามาแสนเจ็ดนะครับองค์นี้ก็ ถือว่าเป็นที่ระลึกนะครับ เช่ามาแสนเจ็ดหมื่นนะครับองค์นี้นะครับก็บอกมีเพื่อนผมเนี่ยอยากได้นะครับผมบอกเฮ้ยกูมีครึ่งองค์ไว้มึงอยากมาดูป่ะมาดูนะครับบอกเออแม่งมีครึ่งองค์จริงนะแต่ข้างบนเนี่ยอีกห้าชิ้น โอเคนะครับต่อผมไม่กี่หมื่นบอกไปไกลปากูซื้อมาแสนเจ็ดนะครับ ถึงได้เก็บไว้เลยฮะก็อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์เล่าเรื่องสนุกสนุกให้เพื่อนๆฟังแล้วกันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันหนึ่งนะว่าแบบแม่งจริงๆเห็นแบบนี้ต้องมีพระดีอ่ะ มีดีองค์เดียวครับนะครับทองแท้ไหมนั่นทองแท้ครับทองแท้ครับ สุดท้ายว่าได้ไม่ไม่ได้ซื้อขนมเปี๊ยะครับเขาให้ขนมเปี๊ยะผมมากินด้วยฮะ ให้ขนมเปี๊ยะมากินนะครับ สามสามหมื่นสองต่อชิ้นโอ้โหคุณสุชินนะครับ แหมคุณสุชินนี่คุณคิดละเอียดมากเลยสามหมื่นสองพันต่อชิ้นถูกเหรอคุณคิดผิด โอ้ถ้าคุณคิดถูกผมแจกคุณเลยเนี่ย คุณสุชินนะครับ สุชินนะครับบอก สามหมื่นสองพัน ต่อห้าชิ้นนะครับ ไม่ใช่ครับผิดครับมันต้อง สามหมื่นสี่พัน ครับ เออแสนเจ็ดถึง สามหมื่นสี่พัน โอ้โหถ้าคุณถ่ายถูกถ้าคุณ เล่นแบบนี้มานะผมอ่านข้อความคุณเจอผมแจกคุณเลยนะฮะ แสนเจ็ดได้ครึ่งเดียวฮะ โอ้ยเกือบกระเด็นหล่นแตก